Cherry, cherry, boom, boom. Ga, ga. Boy, we
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gossip Girl ค่ะ
Gossip Girl ค่ะ
รายการที่เราจะหยิบประเด็นของดารานะคะ ไม่ว่าค่ายไหนวีคไหนค่ะ มาเมาส์กันให้กระจายเลยค่ะ
ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงตรงทางช่อง สามที่นี่ที่เดียวค่ะ
ค่ะมาฟังข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆจากนิวกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือการ restage ละครเวทีเรื่องหนึ่ง
อ๋อ เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรคะ เป็นละครเวทีผีสี่มิติ
โหยน่าดูนะเนี่ย
แสดงว่าต้องได้ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงเลยใช่ปะคะ
ถูกต้องนั่นก็คือการ
ใช่
restage ของค่ายใหญ่นะคะ ก็คือ Exact แล้วก็ Scenario ค่ะ เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีนั่นเองค่ะ
อ๋อที่มีฟอยนักแสดงนำใช่ปะ
ทำไม
ใช่ มีหลายคนเลยนะ มีทั้งคุณพิมมาดา คุณฟอย คุณ
อ๋อ
น่าติดตามมากเลยค่ะ
กายรัชชานนท์นะคะ ใช่ น่าดูมาก
อื
ก็อยากชมกันแล้วใช่ไหมล่ะ
ม
ไปดู วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
การกลับมาของละครเวทีผีสี่มิติ
ในห้องน้ำนี้ มีผีจริงๆครับ
ครั้งนี้กลัวมากขึ้น
ก็เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าผีมีจริงอ่ะ
กรีดดังขึ้น
ผมกลัวนะครับอย่ามาหลอกผมเลยนะครับ
ใกล้ชิดขึ้น เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี เตรียมสัมผัสผีระยะประชิดมากยิ่งขึ้น เปิดแสดง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ขายบัตรแล้ววันนี้
ค่ะรายละเอียดการซื้อบัตรนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เปิดแสดงก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนค่ะ ก็ขอบคุณเครดิตดีๆ จาก Facebook รัชดาลัยค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นิวกับแอมเรามาถึงข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
เป็นข่าวของพระเอกผิวเข้มค่ะหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองค่ะ
อ๋อ ที่เลิกลากับแพนเค้กไปตั้งนานแล้วนะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่เห็นมีข่าวกับผู้หญิงคนไหนเลย
ใช่ แต่ล่าสุดมีข่าวว่าเขาเนี่ยจับปลาสองมือค่ะ กับนางเอกสาวสองคนร่วมช่องนั่นก็คือสาวจุ๋ยวรัทยาค่ะ
ว้าว
แล้วก็สาวใหม่ดาวิกานั่นเองค่ะ
โห
โห
พอมีทีนี่
ฮอตนะเนี่ย
พอมีทีนี่ก็สองคนเลยอะคุณผู้ชม
สองคนเลยไง ควบเลย ใช่ เราอยากรู้ไหมว่าเขาจะให้สัมภาษณ์ว่ายังไง
อยากรู้แล้ว อยากรู้ว่าเขาจะเลือกใครหรือจะเอายังไงกันแน่อืม
เราไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ดีแล้วครับ ปกติแล้วครับ ยังครับก็เรื่อยๆครับ เพราะว่าทำแต่งานช่วงนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ ก็แบบลุยงานอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองนะคะ ซึ่งในข่าวเขาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ทำงานอย่างเดียวไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครนะคะ ขอทำงานไปเรื่อยๆทุ่มเทให้กับการทำงานดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวของหนุ่มเวียร์
อื้อหือตอบสั้น
พูดน้อยมาก
ใช่
เขาติดไงเขาเลยพูดน้อยตอนเนี้ย
ติดไปว่าแบบคือแอม่คิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงอยากรู้มากกว่านี้แน่ๆเลย
อืม ใช ใช่
หรือ
แต่แบบ
ว่าจะคู่กับใครอ่ะเนาะ
อาจจะแบบว่า
เออแต่ตอบสั้นมากจนแบบโอ้โหเสียดายเนาะ
เขา hurt อยู่สำหรับสาวแพน่เค้กหรือเปล่า
ใช อุ
ไม่แฟนสาวแพ้นเค้กนี่นานมากแล้วนะว่า
ย ใช่
อาจจะรักจริงก็ได้แอมกับนิว
มีคนใหม่ไปแล้ว
โหยรักจริง
คิดดู
ตอนนี้สาวแพนเค้กก็มีคนใหม่ไปแล้วเนาะใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่แน่เนาะ ใช่
อืมเอาละงั้นไม่เป็นการเสียเวลามาฟังกับข่าวสุดฮอตกันเลยดีกว่ากับนางเอกสาวเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดเลย
อืม
สาวสุดเซ็กซี่หรือเปล่า
โหย จะเป็นใครไปได้สาวอ้ำใช่ไหม
ถูกต้องแล้วค่ะ กับผลิตภัณฑ์มีปัญหากับผลิตภัณฑ์แชมพูยี่ห้อหนึ่งนั่นเอง เอ๊ะแชมพูอะไร
อื มแหม
ยี่ห้ออะไร
เอ่ย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ซันซิลหรือเปล่าคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะก็เป็นซัน่ซิลนั่นเองนะคะ
ใช
ซึ่งหน้านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือหนาหูมาว่าทางสาวอ้ำเนี่ยมีปัญหากับผลิตภัณฑ์แชมพูยี่ห้อหนึ่งนั่นก็คือซันซิลนั่นเองค่ะ จนต้องดึงนางเอกร่วมช่อง นั่นแหละ ดึงมารับไม้ต่อเอเออรับไม้ต่อแทนแล้วก็แบบเออเฮ้ยเขามีข่าวมีมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าถ้าอยากรู้เรื่องราวมากกว่านี้ก็ไปชมบทสัมภาษณ์ของสาวอ้ำกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ค่ะ
คือสัญญายังไม่ได้หมดค่ะที่มีที่มีข่าวออกมาต่างๆเนี่ยสัญญาไม่ได้หมดอีกถึงห้าเดือน แล้วพอหมดก็คือหมดธันวาที่ผ่านมาค่ะนี่เราต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว
อย่างข่าวมาตกใจไหมคะว่ามีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
คือมีไม่ได้ตกใจค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เราพูดไม่ได้ว่าเราอ๋อมันจะไม่หมดสัญญาแล้วมันอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีพรีเซนเตอร์เยอะนะคะ อย่างมิสทีนซันซิลก็มีใช้พรีเซนเตอร์เยอะ แล้วแต่สูตรต่างๆที่แยกออกไปอย่างเงี้ยนะคะ
คือ confirm ว่าไร้ปัญหาแน่นอน
ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะก็เคลียร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสัญญาเนี่ยเพิ่งจะหมดไปจริงค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถมีพรีเซนเตอร์ได้หลายคนไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวก็ได้ค่ะ ก็อย่างว่าคงจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันอย่างแน่นอนค่ะ
อย่างงั้นมาฟังข่าวหวานๆบ้างดีกว่าเนาะพักแต่ข่าวเครียดๆนะ
ข่าวหวานๆขนมหวานเหรอ
โอเวอร์ไป
อ่าข่าวอะไรว่ามา
งานใช่ป่ะได้ยินข่าวมาว่า
ใช่รู้ไหมว่าคู่ไหนคู่ที่เร็วๆเนี้ยเร็วๆเนี้ย
ไอ
วุ้นเส้นกับชาคริตไงแอม
ใช
อ๋อ
ข่าว่ดังมากตอนนี้
คาสิโนวากับคาสิโนวีคู่นี้นี่อื้อหือเหมาะเจาะคู่นี้น่ารักนะชอบมาก
ใช่เพราะดูเหมาะสมกันดี
ใช่
อืม
เนาะ
ก็เนี่ย
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
สาวเจ้าเนี่ยเขาก็ทำงานโค้งสุดท้ายนะคะก่อนที่จะต้องไปวุ่นวายกับงานพิธีแต่งงานที่จะมีถึงในเดือนเมษายนนี้กับชาคิดอ่ะอืม
อ๋อเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่เจ้าสาวเนี่ยแอบกระซิบมาว่าชุดชุดของเจ้าบ่าวเนี่ย
ใช่
import มาจากต่างประเทศ
ได้ยินข่าวแว่วมาว่ามาจากประเทศอิตาลีใช่ปะ
อันนี้ก็ไม่รู้
อิตาลีเลยเหรอ
ใช่ใช่แอม
เหมือนกันถ้าอยากรู้ไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะไทยค่ะ ของผู้ชายคง import มาวงวุ้นว่าตัดเองดีกว่า เดี๋ยวไปถามเขาเอง เดี๋ยวเขาหาวุ้นแย่งตอบหมดเรื่อง
ค่ะก็สรุปไปแล้วนะคะสำหรับชุดเจ้าสาวเนี่ยคือสั่งตัดจากดีไซเนอร์คนไทยซึ่งเป็นคนเดียวกับดีไซเนอร์ของคุณนาเดีย
อือหือ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ยินข่าวมาด้วยว่ามีเพื่อนเจ้าสาวถึง ยี่สิบ คนเลยทีเดียวค่ะเย
โอ้โห
โ
อะมาก
เยอะ
ห
นะคะ
เพื่อนเยอะ
แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะแอมจะมาอัปเดตเรื่องสินสอดให้ฟังก็คือจะเป็นแหวนสามกะรัตของคุณแม่นั่นเองแล้วจะบอกที่สำคัญคือจะไปสร้างบ้านอ่า
ว้าว ที่ไหนอ่ะ
จะไปสร้างบ้านแถวๆชานเมืองแต่โดนพิษน้ำท่วมก็เลยเอออดไป
อ๋อใช่
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนไปซื้อคอนโดแทนที่อยู่ในเมืองแทน
เก๋ๆเนาะ
แต่ก็ดู
ใช่
อืม
โรแมนติกดี
ใช่
เป็นยังไง
งั้นเราก็มาลุ้นกันนะคะในเดือนเมษายนนี้ว่าทั้งคู่นั้นจะแต่งงานด้วยธีมอะไรกัน โอเคค่ะ
ค่ะ
มาถึงข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เป็นข่าวของหมากกับมิ้นท์นั่นเองค่ะ
อ๋อมิ้น
มิ้นท์ไหนอ่ะ
มีอยู่สองมิ้นนะ มิ้นนัทวราหรือว่า
ใช่
เออ
มิ้นชาลิดาเนาะ
มิ้นท์ณัฐวรานั่นเอง
อืม
เพราะล่าสุดมีคนตาดีนะคะ เห็นว่าเขาทั้งคู่เนี่ยแอบไปดูคอนเสิร์ตรักณอัมพวา
อ๋อเคยได้ยินข่าวนี้อยู่เหมือนกัน
อื ม
ใช่
ที่บอกว่าไปสองต่อสองใช่ปะ
ใช่แต่
สองคนนี้เขาสนิทกันนะในบ้านเออะ
ใช่เพราะว่าเขามีผู้จัดการคนเดียวกันนั่นเอง
อ๋อคุณเอคุณเอ
อ๋อ อ๋อคุณเอสุปชัย
ใช
ใช่ค่ะ
นั่นเอง
่
แต่ว่าสาวมิ้นจะให้สัมภาษณ์ว่ายังไง เราต้องไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะคอนเสิร์ตพี่บุรินทร์อะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ไปกันสองคนไปกันหลายคนคนอื่นอาจจะไม่รู้จักเพื่อนที่ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมเลยดูเหมือนว่าไปสองคนยังยังเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันก็ใครเข้ามาตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้ววันหนึ่งถ้าใครดีไม่ดียังไงก็เดี๋ยวมันพัฒนาขึ้นเองค่ะอืม
ค่ะ จากบทสัมภาษณ์นะคะ สาวมิ้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ ไปกันจริงๆ แต่ว่าไปไม่ได้ไปกันแค่สองต่อสองนะคะ ไปกันหลายคนเพื่อนในกลุ่มทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน อาจจะรู้จักกันแค่หมากกับมิ้นเท่านั้นนะคะ ก็ตอนนี้อยากยังเป็นเพื่อนกันเรื่อยๆต่อไปนะคะ ก็ให้ติดตามชมกันต่อไปว่าจะพัฒนากับใครหรือเปล่านะคะ
นี่ข่าวเยอะเชียวนะอืม
อืมนี่จะเป็นข่าวปิดท้ายแล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ต้องฮอตนะข่าวสุดท้าย
ใช่ต้องเป็นข่าวฮอต
ฮอตแน่นอน
ต้องฮอต
เท่านั้น
จะบอกคุณผู้ชมว่าตอนแรกแอมอ่านข่าวนางเอกสุดฮอตของช่องเจ็ดไปแล้วใช่ไหมวันนี้มีนางเอกสุดฮอตอีกช่องหนึ่งก็คือช่องสามนั่นเองจะมาบอก
ใครอ่ะ
เป็นนางเอกสาวลูกครึ่งหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วทายสิ
โอ้โห จะเป็นใครไปไม่ได้ต้องยาย่า
ถูกต้องยาย่าแน่นอนแต่สาวยาย่าคนนี้นะคะไม่ได้เป็นข่าวกับณเดชน์ค่ะ
อ้าวแล้วใครอ่ะ
ไม่ใช่พระเอกคู่ขวัญอย่างณเดชน์หรอ
ไม่ใช่ก็เพราะว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นข่าวของณเดชน์กับยาย่านะสิแต่เป็นยาย่ากับคนอื่นข่าวมาว่าหนุ่มมดดำเนี่ยเออให้แน็กชาลีไตรรัตน์เนี่ยยุยุให้จีบสาวยาย่าแอมก็ใช่แอมก็ไม่รู้ว่าเออสองคนนี้เนี่ยไปสนิทข้ามรุ่นกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะแน็กชาลีกับมดดำเนี่ยคนละรุ่นกันเลยว่าไหม
อืม มีเอิญ ยุกันเลย เออ เออเนาะ
เออ
หรือกุ๊กกิ๊กกับมดดำ
อืม
อ้าวมันก็ไม่แน่มันก็ไม่แน่
แหมเมาไป
เป็นไปได้นะ
เออ นั่นแหละแอมก็เลยแบบเฮ้ยข่าวเนี้ยมันน่าสงสัยเนาะยาย่ากับแน็กชาลีไตรรัตน์
เอออยากรู้แล้วว่าเคลียร์ๆ
ใช่
อยากรู้ว่ามันจะมีประเด็นยัง
หน่อย
ใช่แอมก็อยากรู้ว่าเนี่ยยาย่าเนี่ย
ไง
คิดอะไรกับแน็กหรือเปล่าแล้วแน็กคิดอะไรกับยาย่าหรือเปล่า
อื ม
งั้นไม่รอช้าแล้วค่ะคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พี่เขาไม่ได้จีบหรอกค่ะ ก็ได้เจอพี่เขาในงานอีเวนต์อะไรแบบเนี้ยค่ะไม่อยากให้เชียร์ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องจะมีแฟนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วค่ะ ไม่รู้จักพี่เขาโดยส่วนตัวด้วยค่ะ ก็ช่วงนี้คือถ้าใครมาจีบคือไม่เปิดใจเลยค่ะ เพราะว่า อยากเอ่ออยากตั้งใจทำงานแล้วก็เรียนมากกว่า
เคลียร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่จริงๆก็ตอนนี้เนี่ยอยากทำงานแล้วก็เรียนไปก่อนเรื่องรักเนี่ยยังไม่คิดแน่นอน
อืม แต่ยาย่ามีทัดหูแบบเขินด้วยนะแอบเขินนะ
ใช่เป็นใคร
ดูหน้าดงหน้าแดง
เออเป็นใครเขาก็เขินเนาะแบบมีคนมาออกตัวว่าเออชอบนะอะไรอย่างเงี้ยแบมก็เขินอืมใช่ไหม
อืม อืม แต่ถ้าคู่นี้คู่กันนี่ก็น่ารักนะ
ใช่มันก็เป็นแบบ
น่ารักอีกแบบหนึ่ง
ความต่างที่ลงตัวเนาะใช่ไหม
ใช่อืมอีกคนนึงก็เซอร์มากอีกคนนึงก็
อีกคนก็
ใช่
หวานหวาน
สาวหวาน
โอ้นั่นน่ะสิเริ่มมีฉาแล้วรู้สึกว่าวันนี้มีแต่เรื่องรักๆทั้งนั้นเลย
วันนี้ข่าวก็เยอะนะ
ใช่
หิวไหม
เยอะมาก
เริ่ม
เมาแล้ว
หิวม
หิวแล้ว
หิวอ่ะ
ากเลย
เริ่มหิวแล้วไม่ไหวแล้วเอ๊ะวันนี้สาวหมิวจะพาเราไปทานอะไรนะ
อืม โอ้นั่นสิ
ได้ข่าวว่าตระเวนไปไกลถึงหนองคายเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้โห
งั้นไม่รอช้าดีกว่า
ไปจะไกล
งั้นเราไปดูสาวหมิวกันเลยดีกว่าค่ะว่าสาวหมิวนั้นจะพาเราไปทานอะไรค่ะในช่วงจาน
ในช่วง
จานเด็ดออนทัวร์
เด็ดออนทัวร์ค่ะ
ทั่ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับหมิวอีกเช่นเคยนะในช่วงนี้เลยค่ะจานเด็ด on tour ค่ะ วันนี้นะคะเรามา on tour กันที่จังหวัดหนองคายเลยนะคะ ซึ่งเมนูจานเด็ดวันนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยนะคะ วันนี้หมิวมาพาคุณผู้ชมมาที่ร้านแม่อูดอาหารเวียดนามนั่นเองค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าหน้าตาเมนูอาหารจะเป็นยังไงเราตามเข้ามากันในร้านเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะหมิวก็อยู่ในร้านกับพี่เจ้าของร้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ช่วยพี่แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมพี่โด่งนะครับเจ้าของร้านอาหารแม่อุดนะครับ
ร้านอาหารแม่อู๊ดนะคะ ก็มีเมนูไหนบ้างคะที่เป็นเมนูประจำของทางร้านเลย
ครับผมก็จะเป็นปากหม้อยวนนะครับแล้วก็พิซซ่าเวียดนามครับผมแล้วก็จะเป็นพวกถ้วยยวนครับแต่เขาก็จะเรียกบันแบวครับ
บันแบวใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วร้านร้านแม่อู๊ดนี่คือเปิดมานานหรือยังคะ
ก็สามสิบกว่าปีนะครับก็ทำตั้งแต่สมัยคุณยายแล้วก็คุณแม่ครับ
เรียกว่าเป็นรุ่นเก่าแก่ของจังหวัดหนองคายเลย
รุ่นผม ครับผม
แล้วเวลาเปิดปิดของร้านประมาณกี่โมง
ก็เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับแล้วก็ปิดสองทุ่มครับ
ประมาณสอง
ประมาณนั้นใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาชิมเมนูที่เป็นเมนูเด็ดของร้านนี้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่โด่งก่อนนะคะ ขอบคุณมาก
ครับ ครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้หน้าตาของอาหารแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างสามสาวอิจฉากันแล้วใช่ไหมที่ หนูได้ไปชิมอาหารอร่อยๆแล้วนะ เป็นยังไงก็คือเดี๋ยวจะจัดทุกอย่างในปากกันเลยนะคะ ก็ลองมาติดตามดูกันนะคะว่าครั้งหน้าหนูจะไป on tour กันที่ไหนสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมอาหารที่หมิวพาไปทานที่หนองคายเนี่ยน่าทานมากๆเลยนะเนี่ย
อืม ใช่มีตั้งหลายอย่างอ่ะ
มีอะไรบ้างคะแอม
มีพันหอมค่ะ
แล้วก็มีขนมเบื้องยวนนะคะ
ค่ะแล้วก็มีบั่นแบวนะคะ
โหรู้สึกว่า
ชื่อเรียกยากเนาะ
ใช่รู้สึกว่าพอ
ใช่ชื่อเรียกยาก
ไปดูหมิวทานเนี่ยแล้วแบบทำให้เรารู้เกี่ยวกับอาหารเวียดนามหลายๆอย่างเลยนะคะจากที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ใช่ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็หิวมากๆแล้วด้วยอืมวันนี้โครงข่าวของเราเนี่ยก็คงจะครบรสกันแล้วล่ะเนาะ
ใช่
อืมก็หมดเวลาแล้วอะเนาะ
อืม ค่ะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของพวกเรานะคะ
ปาร์ตี้ค่ะเพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
สถานที่ถ่ายทำดีๆนะคะ คอนโดลุมพินีวิวรามอินทราค่ะ
ค่ะกล้องวิดีโอจากโซนี่ค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ Gossip Girl ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
เวลาเที่ยงตรงทางช่องสามที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ